สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาจ้ามาพ้อกันกับส้มเปรี้ยวจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศฝนสิตกจ้ะพี่น้องจ้ากลับบ้านต่างจังหวัดชัยภูมิจ้ะมาธุระด่วนจ้ะพี่น้องจ้า ปู่บ่สำบายจ้ะปู่เข้าโรงพยาบาลจ้ะพี่น้อง มาให้กำลังใจปู่จ้าคนที่ฮักที่สุดในชีวิตจ้ะพี่น้องจ้ารองจากพ่อแท้ๆมาจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งบรรยากาศฝนตก บรรยากาศรอบๆบ้านจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้เป็นบ้านส้มเปรี้ยวด้วยจ้ะบ้านผู้อื่น บรรยากาศพี่น้องเป็นตาอยู่จ้ะพี่น้องจ้าลมเย็นมีต้นไม้เต็ม อ้าวผู้ใดขึ้นมาจุด กระโพกดังตุ่มขนาดนี้ ต้นตะครบพี่น้องจ้า บรรยากาศ ต้นตะครบ แต่หน่อยมากมากินพี่น้องต้นตะครบ บรรยากาศ ส่วนคนหน่อยพี่น้องจ้า หลานพี่น้องหลาน บรรยากาศบ้านส้มเปรี้ยวจ้ะพี่น้อง อยู่แบบบ้านๆชีวิตแบบพอเพียงจ้ะ มีปลาหลายแน่จักหน่อย
ถ้าเขาตายเอาไปเผาด้วยห้ามใครแต่ง แต่งไม่ได้เพราะว่าอะไรลูก
เนี่ยจ้ะ
เราไปรักษาไม่ได้
บ้านส้มเปรี้ยว กะตีหลังน้อยๆ เดี๋ยวที่ถ่ายเบิ่งพี่น้องจ้า อันนี้บรรยากาศรอบๆหน้าบ้านจ้ะ หลังน้อยๆอยู่กันสองคนสามคนจ้ะพี่น้องจ้า หลังบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง หลังน้อยๆจ้า บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วจ้ะพี่น้องอย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปาเด้อมาธุระจ้ะพี่น้อง ปู่บ่สำบายจ้ะ บ้านหลังน้อยๆก็อยู่กันไปม่อๆแม่ๆพี่น้อง บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยหยังดอกจ้าแต่บรรยากาศดีจ้ะ ฝนกำลังก็สิตกแน่ครึมๆ ต้นไม้ก็เขียวดีค่ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะพี่น้องข้างบ้านส้มเปรี้ยวจ้ะ
โอ้รำคาญ
<laughs> เสียงพ่อพี่น้อง บ้านส้มเปรี้ยว กำลังน้อยๆล่ะจ้าอยู่แต่น้อยเท่าใหญ่ แต่ซ้ำมีซ้ำนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ต้นบักลำไยบ่ได้กินหมากจักเทื่อ
วันนี้พ่อก็มีความสุขในลูกเต้ามา
ต้นมะเขือตายทิ่มละบ่ถืกฝนจักเทื่อบ่ต้องพ้อฝนพี่น้อง บรรยากาศรอบๆบ้าน อันนี้บ้านน้องชายพ่อจ้ะพี่น้องจ้า แต่เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้อยู่ดอกจ้ะเพิ่น ไปอยู่บ้านแฟนเพิ่น ฝนสิตกแล้วจ้ะ ฝนกำลังสิมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า ฝนสิมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้า คลิปสั้นๆ มาแวะมาทักทายพอบ่ให้แบบ ลืมกันจ้ะพี่น้อง
โอ้ยอาวุธหากินแล้วเนี่ย
ปิดภาพบรรยากาศกับบ้านส้มเปรี้ยวเลยจ้า หลังน้อยๆจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจส้มเปรี้ยวเด้อ สวัสดีจ้า